<c oughs> ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกช่องของอปูดําก่อนนะคะแม่กูลืมมือมันเอ,อไม่ขึ้นนะคะก็คือเป็นยังไงเนาะคะ่ะเอ,อมีผู้ใดกับหอบอัวบบเนาะคะ่ะกะอย่างอย่างที่บอกเนาะค่ะว่าเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะแต่ก็คือวานละค่ะ ค่ะผู้ใหที่เพ่นบอ่มีงบเพ่นกับ่าสามารถสื่อได้เจ้ง646ี่หกหกสี่เก้ีอย่างจังซี่แต่ว่าเลขมันแค่อยู่ในวงเนาะคะ่ะอยู่ในวงแล้วเพ่นกับบอกว่ากําไรแขนน่ะเห็นไหมไปเอาคืนมานะเนี่ยเพลน 4, สี่ไซเกตเกมันใกล้จะหลุดแล้วนะจังเสียนแม่ค่ะไม่คู่กันเลยเน้นเอาแต่อยู่ในวงเนาะคะ่ะก็จะเป็นสี่ศูนย์ อ่ 9, าซี่เก้าราคาอ่าราคาอาสามศูนย์ 30, นี่เมคูเหตุเป็นตัวร่องไหวเนาะคะ่ะแม่คูกระสือบรรายแต่ตัวที่เก้าสี่นี้เมคูซื้อเยอะแล้วก็หกสี่นี่คือเป็นตัวกันเนาะคะ่ะมันก็นเลยได้หน่อยเนาะคะ่ะได้หน่อยก็เลยโอ้เสียใจอยู่เนาะคะ่ะอ่างวดน,นี้ของปู่ก็คือสอบผ่านนะคะก็คือเข่าไปเนาะคะ่ะ เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันเนาะ,ะค่ะผู้ใดอบอบอบอถิ่มเนาะค่ะบอถิ่มว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันยังไงก็ได้นะคะส่วนเลขหลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยเข้านะค่ะคือซีเนาะค่ะคือซีแต่ซีมันมาทั้งหลักหน่วยหลักสิบเลยเนาะค่ะเออหลักสิบของคุณตางวดน,นี้พลาดเนาะค่ะพลาดแต่ว่าเลขหลักหน่วยของเพลินกับ บอ่อผาดเนาะคะ่ะหลักร้อยงวดน,นี้ก็พลาดนะคะสําหรับเลขของคุณตาเนาะคะ่ะเลขดับเนาะคะ่ะขันเทปอิลิเลขเลขดับนี่โคตรขันเทปเลยเนาะคะ่ะก็คือดับเอ่อดับสองเนาะคะ่ะงวดที่แล้วนี่คือดับสองดับอยู่ค่ะมันก็นจะเฮ็ดให้เห่าเอ่อบ,อบ่อะะบอ่เปลืองเนาะค่ะบ่อเปลืองงบประมาณส้มบัวบั อย่างที่ปู่ให้มา92เนาะค่ะแม่คู่กับจะบอสือเลยแม่คู่บรสือแม่คู่กับไปสือหนึ่งเจ็ดแท่นเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดแท่นศูนย์เจ็ดแท่นยังเสียเนาะก็คือประยัดตนทุนลงไปอีกก็คือบอรสือสองเก่าเนาะวันนี้แม่คู่ก็ได้แล้วนะคะสําหรับเลขดับเนาะค่ะแล้วก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งแม่คู่เสียดายเนาะค่ะบรายไปนําเสนอบอดายบดายน้ำเสนอเนาะเพราะว่า แม่คู่เลยว่าอ๋มันเล็กตัวเดียวกันอยู่จังเสียดเนาะคะ่ะแต่ต่อไปออแม่คู่จะบ่บเหตุจังสันแล้วเนาะคะ่ะคือแบบว่า,าของเขาเป็นยังไงก็จะเขียนแบบนั้นก็คือแบบว่าถ้ามันชนกันก็ให้มันชนกันจังเสียดเนาะคะ่ะสำหรับเอฟซี FC. ใจดีเนาะคะ่ะเดี๋ยวแม่คู่จะโทรสอบถามก่อนมา อยู่จังหวัดไหนจังเสียเนาะคะ่ะหรือว่าซื้อยางจังเสียเนาะคะ่ะแม้ว่าเป็นภาษาอังกฤษก็เลยเแต่เพิ่นจะทรงให้แม่คู่ตลอดเดีค่ะแต่ข้างล่างให้มาเจ็ดเจ็ดหกเนาะแต่ข้างบนเด่นสี่เด่นสีให้มาสี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าอ้ยสี่แปดสี่เก้านะคะแม่คู่ก็เลยบอกว่าอย่าลืมสี่เจดเด้อถลุด ก็อย่างที่แม่ครูบอกแม่ครูลู่เนี่ยก็คือรูดสี่เนะคะก็จะมี46หกซีเจ็ดแม่ครูสื่อจังสันเนาะคะ่ะแม่ครูบรเวนเนาะบเดเวนเป็นอย่างในสื่อ46เพราะว่า9กับ6ตัวเดียวกันก็เลยได้ซื้อแบบนั้นเนาะ,ะแม่ครูจะย้ำอยู่เสมอว่า4กับ9ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยา่าผลาดเนาะคะ่ะวันนี้เลขดับเลขยังเนาะคะ่ะ ดับบนเลขดับบน5นะคะแต่สามารถดับได้5 5นี้นะคะดับหน่วย10 100เคคืออันใดติดหาข้าสามารถตัดถิมได้เลยเนาะค่ะตัดถิมได้เลย,ะะเลยบวตองเอาบวตองเอาเลยค่ะเพราะว่างวดนี้มันหลายงวดเลยะคะ่ะตั้งแต่ที่แม่คู่ยังไม่ได้เอาลงกลุ่ม เออหละกกาย่างบอทันได้เอาลงช่องอยังสีพ่นกระหายมาก,ก่อนเนาะคะ่ะถ้าเลขออกปุ๊บพ่นจะเฮ็ดทันทีเฮ็ดแล้วประมาณตีสี่ตีหา้าพ่นจะทรงหายไม่คู่เลยนะคะสำหรับเลขดับถ้าเลขหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยติดห้าตัดทิ้งได้เลยนะคะกดะคะ็ดีใจยูเนาะค่ะดีใจยูที่แบบว่า,าเราได้อ่อ พี่ fc ใจดีนะคะถี่เพิ่นทรงสูตรดีเด็ดๆมาให้กับแมคคู่เนาะค่ะอย่างน้อยน้อย fc ของแมคคูก็จะประหยัดต้นทุนลงเนาะค่ะงวดนี้เด่น0ูนย์ะคะเด่นศูนย์นย์มาฝากนะคะแมคคู่เจอลัตเตอรี่ที่ไหนจะเอา0ูนย์แดศูย์สก่อนนะคะเจอ er ลัตเตอรี่ที่ไหนแมคคูจะเอาศูนย์แดศนย์สี่ มาเอาเออกมาไหวก่อนเนาะคะ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเขาไอ้นี่ก็จะเอาไปซื้อไว้แล้วก็เพื่อจะเอา,เอามาฝันมึงเนาะคะ่ะแล้วแม่ครูจะให้จับหลักอีกแบบหนึ่งนะคะสังเกตมึงสําหรับผู้ที่ไปเล่าบ่อยเนาะคะ่ะไปเล่าบ่อยๆสังเกตดูว่าเล่าจนกลัวเหลเขกเหลขไถ่ห้าสิออกมันออกอีหยังเมื่อวที่แล้วลูกซิ์แม่ครูบอกว่าให้ระวังหกนะ แม่ครูลืมออกมาจับไซแมค่ค่ะมาจับไซกับซีจะได้แบบลงหลายๆยังเสี่ยนไหมคะ่กะก็คือขวางลืมก็เลยบอกฤซีว่าถ้าถาเลขกเล่ามันมากอีกอย่างดดๆพ่อแม่ครูสังเกตว่าเลขกเลาเนี่ยถ้ามันออกอย่างมันจะออกออกไปยังสี่แล้วแม่ครูจะดูว่าแปดมือคือมันออกซีแปดนหมคะแม่ครูจะมึงว่ามันจะเดินแปดบอรหรือมันจะเดินอะไรรอบ ก่อนก่อนที่มาานอ่ะ,ม,ะมันเดินหกมันเดินหกมาตลอดเนาะคะ่ะผมว่านี่เลขกปูก็ออกเล็กเล่านะคะคือสองเก้าเนาะคะ่ะกระไดสิบบาทรือกู่ไดสิบบาทเนาะคะ่ะถ้าเอาไม่เนาะเพราะว่าเออเสียดายเนาะคะ่ะเสียดายเสียดายช่วงที่เออ เราน่าจะได้แล้วแต่เราไม่ได้เนาะคะ่ะเฮาเฮาบ่ไดเนาะคะ่ะใจยังไดกะผู้ใดไปหายิบจับลัตเตอรีได้ก็ล้องมึงะะเด้อค่ะศูนย์แดไม่คูม่มความสึกจังกันนะคะเอาศูนย์แดตัวเดียวก่อนอันอื่นค่อยว่ากันเนาะเม่อคู่หมักละเม่อคู่ ศูนย์แปดศูนย์สี่นี่แหละเพราะว่านาคที่แบบแม่คู่บอกว่าอันนี้สวยเห็นไหมคะที่เป็นแบบเข้าอย่างสวยแต่ว่าเป็นผู้หญิงอะ่ะเพื่อนเอาศูนย์มาฝากแม่คู่แม่คู่กัเลยว่าล่องมึงเด้อค่ะล่องมึงว่าออถ้าเกิดเราไปหยิบลอตเตอรี่มาเนี่ยเข้าจะฝันดีบบเนาะคะ่ะแต่ยังไงทุกคนก็เอาศูนย์ไว้ก่อนนะคะส่วนเลขดับนะคะดับได้สนิทเลยขันเทปเลยเนาะคะ่ะก็คือห้าเนาะคะ่ะ 5นี่คือเลขดับเนาะคะ่ะกระดีใจน้ำผู้ที่ถูกเนาะคะ่ะน้ำพูใดนิดเดียวได้นิดเดียวอีหลีค่ะบ่ได้หลายเนาะคะ่ะกระดีใจน้ำผู้ที่ถูกกระเสียใจน้ำผู้ที่บ่ได้เนาะคะ่ะแล้วแม่ครูก็เสียใจมากๆเลยเนาะคะ่ะที่เอ่อตัวเลขของปู่บ่ตรงเนาะคะ่ะบ่ตรงก็คือมันกลับหัวเนาะคะ่ะแล้วก็เอ่อปู่บอกว่าสีอยู่ข้างหลังจังเสียดเนาะคะ่ะเอ่อมัน มันก็อยู่ข้างหลังอะค่ะแต่มันเป็นสี่สี่เนาะถ้าเพื่อนถา้ถาจะว่าเพื่อนพิดกับบอแมนอีกเนาะค่ะกับบอแมนอีกเพราะสีมันอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนาะข <ๆ S 1> ้างหลังอยู่แต่โอ้ยตอนแรกท่านบอกว่าสีอยู่ข้างหน้านะคะและทีนี้ท่านมาเห็นว่ามันอยู่ข้างหลังอาจจะเป็นว่าซี่ี่นี่แหละค่ะแต่ละแต่แม่คู่ก็เห็นแควันหนักไม่ยิ่งไรแม่คู่แม,ม่คู่กับบอตีอันอื่นเนาะค่ะ แม่คู่ปกติจศูนย์สี่หรือว่าหรือว่าก่อขวาง่าอ่ะกูคือ,ค,อคือแบบว่าข้องหลุดลงหลุดล่งค้องยังเสียเนาะคะ่ะแม่คู่ก็เลยนึกว่าเอาอยังไงก็มีสี่แต่ยังไงจะเป็นศูนย์หรือว่าอยู่ในวงกลมยังไงก็ไม่พลาดเนาะคะ่ะส่วนมากแม่คู่จะจะคิดว่าเลขกมันอยู่ในวงกลมเฮ็ดยังได้กระถือยังเสียเนาะคะ่ะก็เลเยเฮ้เสียใจค่ะเสียใจที่แบบถ้าเป็นสีเก้านี่จะ จะได้เยอะเนาะคะ่ะได้เยอะแล้วก็รู้สึกว่างเข้าใจเหตุองค์ปู่พญานาคไปได้จังเสียเนาะคะ่ะตอนนี้ก็คือท่าขององค์ปู่ดำเนี่ยวันนี้น่าจะเสร็จนะคะคือเสร็จเลยนะคะแต่ว่าแม่ย่านี่ก็คงจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับแม่ย่านะคะก็ขอขอบุญขอบคุณทุก,ท,กทุกท่านที่เขามาร่วมทำบุญนะคะ ตอนนี้เนาะคะ่ะก็คืองบประมาณของเข้านะ่ะเ,เหลือน้อยจริงๆเนาะคะ่ะเหลือน้อยจริงๆแล้วกอบ,บรูว่าที่งบประมาณเขามีอยู่นี่จะไปต่อได,ด้ซ้ำได้เนาะคะ่ะแล้วพี่คนที่เป็นหลักให้เรางวานี้เขาก็ไม่ถูกเนาะคะ่ะพี่เขาไม่ถูกแม่ครูนอนไม่หลับเลยเนาะคะ่ะนอนบ่ลับเสียใจยกับพีเพิ่นเนาะคะ่ะเสียใจยกับตัวเองด้วยเสียใจยกับพี่เขาด้วย แล้วก็สงสารกันทั้งสองคนเลยเนาะก็ไม่รู้จะอธิบายว่าจังใดเนาะคะ่ะเมื่อเราทําแล้วเราต้องทําให้เสร็จอย่างเสียเนาะทําให้เสร็จเราจะเดินยังไงทํำยังไงถึงจะไปต่อได้หรือว่าเราจะหยุดเนาะคะ่ะคือ่ะเข้าพ่นสีไปได้ซ้าใดเข้ากับพ่นซ้านั่นหรือว่าเข้าเห็ดไปซ้าใดได้ซ้านั่นก็เอาไ้ก่อนหยุดไ้ก่อนแต่ว่า เราเราทำมาถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นตแล้วแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นแล้วเราจะมาหยุดไว้นิดนึงมันมันก็น่าเสียดายจังเสียดเนาะคะ่ะก็ถามผู้ใดสนใจเนาะคะ่ะจะเป็นการซ้อยเหลือแม่คู่อีกข้างหนึ่งเนาะคะ่ะเดี๋ยวแม่คู่จะล่งหมายเลขโทรศัพท์ให้เนาะคะ่ะคือ0 6 2 4 9 1 4 3 8 9สนนะคะเสื้อที่แม่คู่ใส่นะคะจะเป็นเสื้อขององค์ปู่คอกลมนะคะคอกลมจะอยู่ที่ 299บาทนะคะคอโปกจะอยู่ที่499นะคะอันนี้ถาผู้ใดสื่อเสือนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินต้นทุนหรือกำไรแม่ครูเอาไปสร้างปู่หมดเลยเนาะคะ่ะก็คือถถาผู้ใดสนับสนุนเสือของแม่ครูเนาะคะ่ะก็คือเอาไปสร้างปู่ทุกบาททุกสตางค์เลยะคะ่ะทั้งต้นทุนและ,ะกำไรเนาะคะ่ะก็เอา ไปสั่งปูบดเลยค่ะตอนนี้คืองบประมาณเราจะหมดแล้วเนาะคะ่ะจะมดแล้วแหล่งกะใกล้จะเซตแล้วเนาะคะ่ะใกล้จะเซตแล้วจังไรค่ะ FC, เอฟซีลักแม่คูย่างติดตามแม่คูยูหรือลักปูเนาะคะ่ะสร้อยกันสนับสนุนเสือของปูเ้อค่ะจะได้สั่งองค์ปูเสร็จตอนนี้เราทำไปถึง80%แล้วนะคะเหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ จังไดของขอขอบขอขอบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เขามาร้วนพระบุญแล้วเขามาสื่อเสือก็แม่กู้เด้อค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ